วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างหอยนะคะ โดยการเตรียมน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกลงไปที่เราใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่หอยนะคะลงไปค่ะ แล้วก็แช่หอยกับผงผงซักฟอกเนี่ยนะคะ ไว้หนึ่งคืนค่ะ การที่เราแช่หอยกับผงซักฟอกไว้นะคะ มันจะช่วยในการล้างของเราง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเรามาขัดหอยทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ มันจะทำให้เราลำบากและใช้เวลานานค่ะ เราจึงใช้ภูมิปัญญาค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ โดยการใช้การล้างหอยโดยใช้สากนะคะ คนเพื่อให้มันเสียดสีกันกับหอยค่ะ เพื่อมันจะได้แบบสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าหอยของเรามันสะอาดได้อย่างไรนะคะ โดยเราจะดูว่าหอยนี่นะคะ มันไม่มีแบบมันไม่มีดิน ไม่มีโคลนติดอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะคือคือหอยของเราสะอาดแล้วค่ะ เราก็จะเอาหอยมาจากน้ำนะคะ แล้วก็สลัดให้มันน้ำมันออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ผึ่งหอยนี้นะคะ ใส่แดดทิ้งไว้ให้มันแห้งนะคะ แล้วหอยของเราก็จะแห้ง แล้วก็นำไปประดิษฐ์งานต่างๆได้ค่ะ นี่ค่ะ
การตัดเปลือกหอยนะคะ ให้เริ่มจากบริเวณบริเวณปากหอย วนไปใช้ได้เฉพาะส่วนนี้ แล้วตัดเป็นขนาดแยกไว้ ส่วนที่จะใช้ตัดขอบเฉพาะด้านบนและล่าง ให้ใช้ด้านที่เรียบตรง หรือใช้เทคนิคการฝนให้ตรง โดยใช้หินฝนมีดฝนให้เรียบ เพื่อขอบจะได้สวยงามเป็นระเบียบ ส่วนเศษเล็กที่มือจับไม่ได้ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นทาขี้ผึ้งแท้ แล้วจิ้มลงบนเปลือกหอยมาติดบนชิ้นงาน จะทำให้สะดวกและง่ายต่อการตัดเปลือกหอย
ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาติดเชือกค่ะ ก่อนติดเชือกเราก็จะมาวัดก่อนเพื่อให้มันเท่าๆกัน จากนั้นเราก็จะนำกาวหนังมาติดมาทาค่ะ ทาแล้วก็ทาแล้วก็ปล่อยให้มันปล่อยไว้สักพัก เพื่อให้มันแบบมีความเหนียวแน่นค่ะ ก็ติดทั้งบนทั้งล่าง ตรงปลายแล้วก็จะตัดเฉียงๆเพื่อให้มันเข้ากันได้ค่ะทั้งบนทั้งล่าง
เราก็จะทากาวนะคะ กาวลาเท็กซ์ธรรมดา แล้วก็นี่คือขี้เลื่อยค่ะ ที่ผสมกาวไว้แล้ว ขอบบนและขอบล่างนะคะ เราจะติดหอยที่มีขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็เลือกด้านที่เราฝนให้เรียบไปแล้วนะคะ ส่วนตรงกลางที่เหลือนะคะ เราก็จะมีเปลือกหอยชิ้นเล็กอย่างนี้นะคะ ติดให้ชิดร่องนะคะ ไม่ให้เหลือร่องเยอะ
การยาแนว ถ้าเป็นผลงานชิ้นใหญ่ใช้เทคนิคการยาแนวโดยการใช้ยางรองเท้าหรือว่าฟองน้ำ เพื่อใช้ปาดตามร่อง ส่วนผลงานที่มีขนาดเล็กนะคะ จะใช้พู่กันกลม ทาช่องว่างแล้วทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แห้งแล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดให้สะอาดประมาณ สาม รอบค่ะ จากนั้นขัดด้วยผ้าแห้งจนเปลือกหอยขึ้นมันวาว
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทาแลกเกอร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องแช่แปรงของเรานะคะ ให้นิ่มก่อนค่ะ โดยใช้ทินเนอร์ตัวนี้นะคะ เราก็จะเททินเนอร์ลงไป ให้มันท่วมแปรงสักหน่อยนะคะ ก็แช่จนกว่าแปรงของเรานั้นจะนิ่มนะคะ แล้วเรากลับมาดูค่ะว่าตอนแปรงนิ่มมันจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่แปรงของเราด้วยทินเนอร์นะคะ มันก็จะมีความอ่อนประมาณนี้ค่ะ เราก็เช็ดแปรงนะคะด้วยผ้าค่ะ เช็ดประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้ว ต่อไปจะมาทาแลกเกอร์กันนะคะ เราก็เทแลกเกอร์ค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ พยายามทาให้ ทั่วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกส่วนของเครื่องปั้นของเรานะคะ